นิสิตที่มาเรียนจะมีศาสตร์ที่เขาจะต้องเรียนรู้เรื่องจะต้องมีอัตลักษณ์ความเป็นพราหมณ์ความเป็น policy maker ก็คือเป็นนักนโยบาย research จะต้องสามารถทำวิจัยระดับสูงได้ innovation ที่เกิดจากตัวงานออกมา นวัตกรรมทางสังคม สามารถนำชุดความรู้ไปเกิดการขับเคลื่อนให้เกิดสังคมคุณภาพ การสร้างหรือเสริมพลังต่างๆ ให้กับสังคมเกิดการไปเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ที่สำคัญเรื่องของแนวคิดทฤษฎีการพัฒนาสังคมระดับสูง แนวคิดทฤษฎีความร่วมสมัย การพัฒนาสังคมบริบทใหม่ๆ จะต้องมีความเท่าทันและทันสมัย เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้าง Impact ทางสังคม ด้าน Social Science Social Lab เน้นการเรียนรู้นอกชั้นเรียน การทำงานร่วมกันกับชุมชน ทำปฏิบัติการจริงกับชุมชน เรามี เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานราชการต่างๆ กองทัพภาคที่สาม หรือสำนักงานเทศบาล อปทต่างๆไปพัฒนางานชุดความรู้ด้วยกัน ทำปฏิบัติการด้วยกัน ทดลองด้วยกัน ทำงานวิจัยร่วมกับสถาบันการศึกษาต่างประเทศ ประเทศเยอรมัน อินโดนีเซีย การท่องเที่ยวต่างๆ ที่ประเทศพม่า มีเครือข่ายที่เราทำ Social Lab หรือประเทศจีน นี่เราศึกษาเรื่องของความยากจนอยู่กับหมู่บ้านที่ประเทศจีนกับมหาวิทยาลัยที่ประเทศจีน เรื่องของห้องปฏิบัติการของทางด้าน Social Science จะเป็นเรื่องของปฏิบัติการที่เรียกว่า Social Lab กำลังจะพัฒนาเรื่องของ Metaverse Classroom เพื่อรองรับนิสิตต่างประเทศได้มีโอกาสมาเรียนรู้กับชุมชนในประเทศไทย เพื่อจะพัฒนาเรื่องของการเป็น Smart Community สำหรับทุนการศึกษาอาจารย์ที่ได้รับทุนโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกเราจะประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางเว็บไซต์ของคณะสังคมศาสตร์ ช่องทางเพจของภาควิชาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา Social Net นเรศวร เรามีนิสิตต่างชาติที่ได้รับจัดสรรทุนของกรมความร่วมมือทุนไทก้าที่ได้รับมาอย่างต่อเนื่อง ก็เข้ามาเรียนในหลักสูตรเราจากประเทศพม่า นิสิตต่างชาติที่ได้รับทุนจากรัฐบาลจีน ทุน China Scholarship Council เนี่ย ซี เอส ซี ทุนของประเทศจากของกัมพูชาจากของภูฏาน เราก็กำลังผลักดันอาจารย์ของเราให้ขอทุนโครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกอาเซียน เพราะเรามีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศ โดยเฉพาะอินโดนีเซีย ตอนนี้กำลังร่วมกันพัฒนาอาจารย์ทางของเขาให้มาเรียนหลักสูตรของเรา อันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าของหลักสูตรของเราจะต้องพัฒนาตัวเองให้ก้าวสู่ระดับโลกกันต่อไป